จ้ะ เราใส่2ลูกไปเลยนะจ๊ะ เราใส่กุ้งไปด้วยมันจะเข้ากัน ถ้าเราไม่ใส่กุ้งเราคนแต่น้ำมันจะไม่เต็มที่กุ้งจะไม่ขาว
ตามด้วยมะนาว
เราใช้ลูกเก่าให้หมดก่อนลูกใหม่เราค่อยใช้ เราใส่2ลูกไปเลยนะจ๊ะ เราใส่กุ้งไปด้วยมันจะเข้ากัน ถ้าเราไม่ใส่กุ้งเราคนแต่น้ำมันจะไม่เต็มที่กุ้งจะไม่ขาว
ตามด้วยมะนาว
ลูกเก่าเราซื้อมาเราใช้ลูกเก่าให้หมดก่อนลูกใหม่เราค่อยใช้ โอ้ยกุ้งนะ เอาสั่น